สื่อไทยใหญ่ แฉยานรกยี่ห้อว้าแดงโลโก้ตองเก้ายานรกบรรจุห่อยี่ห้อว้าแดงแพร่ระบาดในไทยเพราะทางการไทยจับได้ถี่ยิบโดยเฉพาะจังหวัดภาคเหนือที่มีชายแดนติดกับประเทศเมียนมาเส้นทางประจำที่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบลำเลียงจากพื้นที่ชายแดนเมียนมา ตัวอย่างเช่น กองทัพมดลูกสมุนว้าแดง แอบเข้ามาด้านอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเข้าสู่พื้นที่ชั้นในจับได้แต่ละครั้งไม่ต่ำกว่าล้านเม็ด ก่อนหน้านี้พลโทกิตติพงษ์ชื่นใจชนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือระบุว่า ยาเสพติดดังกล่าวมีต้นทางจากแหล่งพักยาในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านและลำเลียงข้ามแม่น้ำโขงเข้าสู่เขตไทยโดยใช้ท่าข้ามตามธรรมชาติในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอเชียงของและอำเภอเวียงแก่น แล้วลักลอบลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนในประเทศที่ผ่านมาสกัดกั้นกองทัพมดได้เก้าครั้งตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่าหกสิบเอ็ดล้านเม็ดยาไอซ์กว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมเฮโรอีน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเคตามีน แปดร้อยสอง กิโลกรัมและเคมีภัณฑ์กว่า แปดร้อย ตัน ยานรกสัญลักษณ์ตองเก้าสีแดงและสีน้ำเงินซึ่งเป็นของกลุ่มว้าใต้ขณะที่สัญลักษณ์ วาย หนึ่ง สีแดงและลูกผลองุ่นสีแดงของกลุ่มว้าเหนือ สำหรับว้าเหนือเขตปกครองพิเศษที่สองตั้งอยู่ชายแดนเมียนมาจีนรัฐฉานเหนือ ฝั่งตะวันออกแม่น้ำสาละวินตรงข้ามเขตปกครองตนเองของ ชนชาติไต ลาหูและว้า ภาคเหนือมีประชากร หกแสน คน กองกำลังทหารกว่า สามหมื่น นาย และเมืองหลวงชื่อปางซาง และว้าใต้มีเขตอิทธิพลอยู่ในรัฐฉานใต้ติดกับชายแดนไทยด้านอำเภอฝาง อำเภอแม่อาย อำเภอเวียงแห และอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงอำเภอปางมะพร้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ยานรกทั้งสองยี่ห้อนี้ลำเลียงผ่านชายแดนภาคเหนือ เหยียบถิ่นกองทัพภาคที่สาม กองกำลังทหารคุมชายแดน หัวหอกในการซิลชายแดนสกัดกั้นยานรกคือกองกำลังผาเมือง ออกสกัดกั้นด้วยการตั้งจุดสกัดจนสามารถตรวจยึดของกลางที่ขบวนการค้ายาเสพติดได้จำนวนมากในช่วงปีที่ผ่านมา สำหรับยาเสพติดล็อต ใหญ่ดังกล่าว พบว่าส่วนใหญ่มีตราประทับ ที่ห่อ เก้าเก้าเก้า สีน้ำเงิน และ เก้าเก้าเก้า สีแดง รวมทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษ วาย หนึ่ง สีเขียว ซึ่งจะพบได้จากการตรวจยึดของกลางได้หลายครั้ง นอกจากนี้ ยังพบมีห่อที่ประทับด้วยตรายี่ห้อดูคาติด้วย และเมื่อเปิดดูภายในก็พบเป็นรูปหมูสองตัวและข้อความเป็นภาษาจีนบ่งบอก ขณะที่สภาพยาเสพติดที่พบยังมีสภาพใหม่ จึงคาดว่าเพิ่งนำเข้ามาจากแหล่งผลิตตามแนวชายแดนฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ก่อนที่เครือข่ายชนเผ่ามูเซอร์ในพม่าจะลักลอบขนข้ามแม่น้ำสาย ผ่านพื้นที่อำเภอแม่สายเพื่อหวังลัดเลาะไปตามถนนสายรองก่อนจะขึ้นสู่ถนนสายหลักเพื่อลำเลียงไปยังปลายทางที่ภาคกลางต่อไป ที่ผ่านมาการข่าวหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดต่างระบุชัดว่าแหล่งผลิตยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้ายาไอซ์เฮโรอีนส่วนใหญ่อยู่ในเขตอิทธิพลของกองกำลังว้าเขตปกครองพิเศษที่สองสหรัฐว้า ทั้งเขตภาคเหนือติดชายแดนจีนและภาคใต้ติดกับจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายและบางส่วนถูกระบุว่ากระจายไปตามรัฐฉานเขตติดต่อกับแม่น้ำโขงชายแดนพม่าและสปป.ลาว ไปจนถึงเขตปกครองพิเศษที่สี่สหภาพพม่ากับจีนโดยยาเสพติดส่วนใหญ่จะถูกลักลอบนำเข้ามายังชายแดนไทยและเมื่อถูกสกัดกั้นจะหลบเลี่ยงออกไปทางแม่น้ำโขงหรือสปป.ลาวเพื่ออ้อมเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างไรก็ตามที่ผ่านมารัฐบาลของสหรัฐว้าพยายามจะพัฒนากิจการภายในควบคู่ไปกับการแสดงแสนยานุภาพทางอาวุธกระทั่งช่วงหลังเพิ่มบทบาทในการปราบปรามยาเสพติดทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าในอนาคตปัญหายาเสพติดจะยังคงเกิดขึ้นในเขตสหรัฐว้าอีกหรือไม่เมื่อทางการไทยประกาศสงครามกับว้าเต็มรูปแบบ